สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาก็มีโอกาสได้เข้าในเมืองนะคะ มาดูร้านสัตว์เลี้ยงค่ะ นกหงส์หยกก็ยังราคาเดิมเนาะ ตัวละ250เหมือนเดิมค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะเนี่ย ไก่แจ้ตัวละ200เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย นกกระทาก็เยอะค่ะ นกกระทาก็ตัวละ65บาทเนาะ พี่นาก็เลยยังไม่ได้ซื้อไปเพิ่มเนาะ ต้องเลี้ยงไอ้ตัวน้อยๆให้โตก่อน รุ่นนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนกกระทานะ ลายแต่สวยสวยงามมากเลยนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ นี่ไก่ ลูกไก่ไข่เนาะ ห่านนะคะ ห่านเทาตัวละ350ค่ะ พี่นาก็สนใจนกหงส์หยกนี่แหละ รุ่นนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีสีที่พี่นาโปรดปรานด้วยนะคะ สีเหลืองปอดเลยนะคะ สวยงาม ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นนกที่พร้อมทำรังเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครสนใจแวะมาได้เนาะ ร้านตาตี๋เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย ลูกไก่ไข่ตัวเล็กตัวน้อยมีหลายขนาดค่ะ ไก่ไข่พี่นาไม่ได้ถามราคาเขาเนาะ มีไก่บ้านด้วย จ้ะ ถ้าใครสนใจเนาะ อยู่ใกล้ๆละแวก ปากน้ำโพ แถวๆนี้เนาะ มาเลือกมาชมได้เลย พี่นาว่าราคา น่าสนใจนะ ไม่แพงเกินไปเนาะ ถ่ายนกวนเวียนอยู่กับนกหงส์หยกอะพี่นา เดี๋ยวขอ จัดการ ทำบ้านให้แพะเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวพี่นาจะมาซื้อนะ พี่นาจะมาซื้อตัวเมียไปเพิ่มให้กับ ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ของพี่นาจะเยอะหน่อยเนี่ยไหม ชุดนี้น่าซื้อมากเลยค่ะ พร้อมทำรังหลายตัวเลยนะคะเนี่ย ใครสนใจก็แวะมาได้เลยเนาะ จ้ะ พี่นาก็พาชมนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ กระต่ายก็น่ารัก พี่นาไม่ได้ถามราคานะกระต่ายเนาะ น่ารักมากเลยนะ เป็นกระต่าย กระต่ายพันธุ์ไทยๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าน่ารักมากเลย เห็นแล้วพี่นาอยากจะเอากลับไปบ้านสวนฟาร์มทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย ชอบมากๆเลย ห่านไม่ใช่ห่านขาวนะเป็นห่านดำดำดำเทาๆเนาะตัวตั้ง350ตัวยังไม่โตเท่าไหร่เลยเนี่ยดูสิ ตัวยังไม่โตเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย350 บาท ถ้าห่านขาวนี่แพงกว่าเยอะเลยนะคะ สามารถ เพาะพันธุ์ไว้ได้เลยนะที่นี่เขาก็รับซื้อนะคะ ที่นี่รับซื้อสัตว์เลี้ยงหลายๆชนิดเลยนะมาติดต่อเขาได้เลยเนาะ จ้า พี่นาก็นำคลิปน่ารักน่ารักมาฝากเนาะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพี่นาก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นาด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ